สวัสดีครับวันนี้ผม JayDaBoii นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำเสียงจมน้ำนะครับ ที่ผมเห็นหลายหลายคนใช้เทคนิคนี้ในการทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดู11คิวนี่มันจะจมน้ำแบบนี้แล้วผมเปิดดูนะครับ
Fucked up. I don't care ถึงพวกมึงจะไม่รอด Talk about, but I'ma let my mama see it every time I walk it off. I'ma make my mama blue. Wake up in the morning.
เสียงมันจะประมาณนี้นะครับจมน้ำแล้วก็ค่อยๆดังขึ้น นี่ ประมาณนี้ สมมุติเราอยากให้เสียงตรงเนี้ย
Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ
เสียงตรงท่อนนี้จมน้ำใช่ไหมครับ เราก็ สมมติอันนี้เป็นสมมติอันนี้ main หลัก mix นะครับสมมติช่องนี้คือช่อง mix ช่อง10นี่ช่อง10วิธีแรกคือเอาช่อง10เนี่ยเอามาพ่วงกับช่องใดช่องหนึ่งก็ได้โดยการคลิกขวาแล้วก็ route to this track only กดตรงนี้ แล้วก็ใช้เป็นตัว plugin ใช้เป็น plugin เนี่ยครับ Love Picture เนี่ยครับ ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับ preset เป็น Simple Low Pass LFO นะครับ แล้วก็ปรับ vocal ให้เหลือประมาณ สัก 70 ตัวนี้ 70 แล้วก็ IES เป็นประมาณ 50 ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่คือเราใส่ไปแล้วนะ
Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ
อันนี้เสียงมันยังจะไม่จมใช่ไหมครับแล้วเรามาคลิกขวา คลิกขวาตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงเส้นเสียง ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ create automation clip แล้วเราก็จะได้คลิปยาวๆแบบนี้มา แล้วเราก็ตัดให้ตรงท่อน ตัดให้ตรงท่อนที่เราจะทำให้เสียงจมนะครับ สมมุติเราจะเอาตรงนี้จม แล้วคลิกขวา คลิกขวา2จุด ประมาณนี้ครับ คลิกขวาแล้วเราก็จัดได้เลย ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ I will
ประมาณนี้ แบบนี้จะได้ยินกันชัดๆประมาณนี้ นี่
Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ I will the fall with the money แต่กู
ประมาณนี้ ถ้าเป็นท่อนยาวๆมันจะฟังชัดกว่านี้ครับ
Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ I will
นี่ประมาณนี้
Yeah ตอนนี้กูทำมาก็เธอไม่ต้องรอ I will the fall with the money แต่กูไม่เยอะมันก็นอน
แค่นี้ครับ แค่นี้เลย ใช้แค่ตัวปลั๊กอินตัวนี้ตัวเดียวเลย ใช่ทำกับ beat ก็ได้ครับ สมมุติผมจะให้ beat ตรงนี้ ผมจะให้ beat ตรงนี้ผมจม อันนี้คือเสียงปกตินะครับ นี่ แล้วก็ลากไป main ช่อง 10 10 เหมือนเดิม แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ add คลิกขวา คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ Route to this track only แล้วก็ add ตัว Love Picture นี้เข้าไป แล้วก็ปรับตามที่ผมบอก ลากคลิกขวา แล้วก็ create automation clip นี่ เราตัดตรงนี้ไว้ แล้วก็ตัด ตัด นี่ แล้วก็จัด เราอยากให้มันจม สมมติผมอยากให้มันจม จมหมดเลย แล้วก็ลากขึ้นให้สุดเลยครับ นี่ นี่มันจะจมอย่างนี้เลยครับ เราสามารถเล่นลูกเล่นได้นะ อย่างนี้ ประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เองครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็คลิปไปได้นะครับ ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ขอบคุณครับ